กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมผมเลวัดสุดนะครับผมเราอยู่กับ warz FanTaZ นะครับผมตอนแรกจะเป็นแนวแฟนตาซีนะคนดูรอบนี้แอดมินปรับเปลี่ยนแนวนิดหน่อยนะเป็นแนวปืนรัวนะครับผมพกรัวนะสไนรัวอะไรประมาณนั้นนะรัวมากๆนะครับผม มาดูโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นก็เหมือนเดิมเลยนะคนดูแต่อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นแบบ เก่านะอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นใหม่นะเนี่ยอันนี้คือโปรโมชั่นใหม่ที่แอดมินเอาอัปเดตขึ้นมานะเติมห้าสิบบาทจะได้รับเป็นเซตซานต้านะก็คือเป็นเซตห้าสิบปืนรัวนะอืมส่วนเก้าสิบบาทก็จะเป็นพกรัวนะคนดูก็คือจะมีห้าสิบกับเก้าสิบนะคนดู เหมือนจะมีเซตร้อยห้าสิบด้วยนะคนดูแต่แอดมินเขาไม่ได้ โพไม่ได้โพสต์ขายนะเห็นเห็นแอดมินโพสต์ขายอยู่นะ อืม แอดมินโพสต์ขายอยู่นี่นี่นี่ ปล่อยเซตร้อยห้าสิบนะแค่สี่เซตในเซิร์ฟนะครับผมเซตละหกสิบห้านะอืมใครอยากได้เซตร้อยห้าสิบก็ ติดต่อไปซื้อแอดมินได้นะ แต่สำหรับใครที่ตามเร็วสุดมานะคุณดูจะได้รับเป็นอ่า ได้รับเป็นอะไรรับเซตห้าสิบ เอ็กซ์ เอ็ม ห้าเซต วี เอส ห้าเซตแล้วก็สองอีกห้าเซตนะ เซตห้าสิบ เอส เอ็ม ก็อย่าบอกนะเซตใครตามเลยมาจะได้เซตเนี้ย ใช่ไหมเซตห้าสิบ เอ็กซ์ เอ็ม น่าจะใช่นะครับผม แล้วก็ วี เอส ห้าเซต วี เอส น่าจะเป็นเซตไหนวะ วี เอส นี่คือน่าจะเป็นเซตไก่ไหม ส่วนเซตสองเซตสองก็น่าจะเป็นดีเจนนะคนดูไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันลีดฟ้านะครับผมคือแอดมินอยากอยากเห็นคลิปนะคนดูก็คือผมเพิ่งเล่นเสร็จปุ๊บแอดมินอยากให้แบบตัดแล้วก็ลงเลยนะผมก็จะลงประมาณตีหนึ่งตีสองครึ่งเนี่ยครับผมก็ลงให้ดูเลยนะครับผมฝากกดไลค์ให้เลยด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ความสนุกในดีฟ้านะครับผมบอกเลยว่าผมเก็บหมดเซิร์ฟนะครับผมอืม มาดิ ขึ้นตึกนู้นใช่ปะ ขึ้นตึกนู้นใช่ปะ เคยโกที่ไหนอ่ะ อ้าว ไม่ย้ายมาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่วะ เอาเรียบร้อยชุดเดียว เรียบร้อยชุดเดียว อืมมันคือตึกนู้นเหรอ มาดิ มาดิมาดิ มีอยู่ชั้นสี่แน่ๆ อุ้ยเอ้า โอ้โห โอ้โหเล่นลุมไปเหรอ โอ้โห เล่นลุมเลยเหรอ มาห้องหนึ่งหนึ่งมา เล่นลุมเลยเหรอ มามามา เล่นลุมเลยเหรองี้ต้องท้าห้องหนึ่งหนึ่งแล้ว น่าจะลุมแบบนี้ ถ้าจะลุมแบบนี้ต้องเล่นห้องหนึ่งหนึ่งแล้วนี้ มาดิศาสตร์เปิดก่อนเหรอ มาดิ ไปแล้ววะ อุ้ยเชี่ยเกือบตาย เรียบร้อยชุดเดียว ชุดเดียวชุดเดียว เล่นลุมเหรอมาดิ แล้วใครจะเปิดก่อนวะเนี่ยเนี่ย เรียบร้อย โดนดิ โดนดิ เรียบร้อย โดนดิ โดนนี่ลุมเล่นลุมใช่ปะ เล่นลุมใช่ปะ หมดตัวยัง ไป หมดตัวยังหมดตัวยัง หมดตัวแล้ว เฮียเล่นลุมโดนกูหมดตัวเลยไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย แม่งลุมไง เดี๋ยวกูสวนหมดตัวเลย ชุดเดียวพอตัวละชุดพอ มึงไงไอ้เหี้ยอีกตัวที่ลุมกู อ้าวไอ้เหี้ยดิสเลย ไอ้สัตว์เห็นกูมันเห็นผีเลยทีนี้ เฮ้ย เห็นกูมันเห็นผีเลยทีนี้โอ้โหดิสโคตรไว โอ้ยเอ้า มีคนลงมาแทนว่ะ มามา มามา เรียบร้อย หลับ ลุมกูไอ้เหี้ยพอกูลงมาใส่ เห็นกูไม่เห็นผีเลยเอานี่ไงมันลงมาแก้แค้น มาดิ อุ้ยเหี้ย เปิดทุกเม็ดเลยอ่ะ มาดิ หมดตัวดิ อืมลงมาต่อดิลงมาต่อดิ ลงมาต่อเรื่อยๆลงมาต่อเรื่อยๆยิงให้หมดตัวเลย อุ้ยเอ้าเคยเข้าโซน ดูกูล่าทุกเม็ดดูกูล่าทุกเม็ดไอ้เหี้ย เห็นกูไม่เห็นผีดิไอ้สัตว์ ตบลุมกูใช่ปะไอ้เหี้ยลุมกูใช่ปะ มึงลุมกูใช่ปะ มึงลุมกูใช่ปะไอ้สัตว์ฮะ มึงลุมกูใช่ปะไอ้เหี้ยฮะ ลุมกูใช่ปะ ลุมกูใช่ปะฮะฮะ ดิ้นดิดิ้นดิลุมกูเหรอ ฮะ ฮะ ลุมกูใช่ปะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงหมดเซิร์ฟดิ ไอ้สัตว์ กูยิงหมดเซิร์ฟดิ รอเหี้ยอะไรอ่ะ หมดยัง หมดแล้วมั้ง ไม่มีคนลงมาแล้วมั้ง โอเค น่าจะโดนผมหมดเซิร์ฟแล้วล่ะ เช็คก่อนมีคนไหม ไม่น่ามีคนแล้วมั้ง อ๋อ safe zone